รีวิวไฮเปอร์ อันนี้ผมก็วางไปแล้วนะ ต้องมีตัวช่วยด้วย แรกก็ต้องอัปเกรด อัปเกรดแบบเลเวล 5 สักพักก็ต้องเริ่มอัปเกรดให้มันแม็กแล้วนะ ต้องเริ่ม โคตรดี ตัวนี้มันหลับง่าย ส่วนใหญ่น่าจะมีแต่ แคปไปก่อน เฮ้ย อย่าหลับ อย่าหลับ เพื่อน อย่าหลับ อย่าหลับนะ ไม่เอาเว้ย มันเริ่มยากแล้วนะทุกคน มันเริ่มยากแล้ว ออโต้ไม่ทันด้วย ช่วยอะไรไม่ได้ ไม่นะ จะไม่รอด มันจะไม่รอด ไม่ได้ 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 หนีไป ดื้อๆ ไม่ได้ ต้องหนีไปแบบดื้อๆ ไม่ได้ วางไว้ตัวหนึ่งเลยละกัน รู้สึกไม่ไหว มาในแบบตานี้ ดึงไวๆ หน่อย ไฮเปอร์มันกำลังรออัปเกรดอยู่ อันนี้ดาเมจตั้ง 10,000 จะไหวไปไหวเหรอ โคตรกว้าง ยังไงก็ไหวนะทุกท่าน เปิดตัวเดียว รู้สึกไม่ดีว่าคุณภาพกราฟิกไม่ค่อยดี คนเยอะแปลกๆ ตัวเยอะแปลกๆ ก็จะอัปเกรด นี่จะไปเล่น Free Fire ก็เลยไม่ค่อยได้ลอง อันนี้ลงโหมดอะไรนะ ไม่ใช่โหมด Nightmare ก็จะเป็นโหมดอื่น ต่างจากโหมด Nightmare โอ้ เฮ้ย อะไรเพิ่มมา ยิงแรงขึ้น น่าจะไม่ค่อย โอ้ เฮ้ย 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 ตัวนี้เขาหลับไม่ค่อยง่าย ต้องอัปเกรดช่วยเพื่อน สองตัวตัวเดียวก็ไหว เดี๋ยว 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 มาเล่น โอเค อัปเกรดต่อไป 15,000 โคตรแพง โคตรเวอร์ เวอร์มาก สกิปไปเลย ว่ายังไงก็สู้ได้อยู่ดีแหละ สกิปไปเลย มันเหมือนสู้ไม่ได้ เหมือนสู้ไม่ได้มากกว่า เอ้ย ไม่ไหวแล้ว ปกติตัวนี้มันไหวอะ สองตัวยังไหว แต่แล้วมันมี skill อะไร เจ็ดอันนี้เป็นสาย AOE ก็จะ แต่ละตัว damage ไม่เท่ากัน คือไฮเปอร์แรง damage แรง ที่สุดอันดับสอง ตอนนี้เริ่มได้ดีแล้ว แต่รู้สึกจะไม่ไหว โอ้ G-Man กี่ตัวแล้วเนี่ย ไฮเปอร์ตัวเดียวต้องเลิกสักคลิกแหละ เริ่มไม่ไหว ยังมีไหวอยู่ไม่ไหวไม่ไหว rocket ไม่ไหว rocket มันพาไปนำความไม่ไหว rocket ไปไม่ไหว มีตัว rocket ไปไม่ไหวเลย rocket โชคดีที่ rocket มันเป็นสายที่ทำ damage ได้ช้าแต่ก็ มันอะโอ้โอ้โอ้เพื่อน โอ้เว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  no god please no โอเค อัปเกรดต่อเวฟที่ 27 ก็เล่นสบายเลย ไฮเปอร์ตัวเดียวก็เหมือนจริงเก่งจริงๆต้องวางเพิ่มแล้วอีกสักตัวหนึ่ง เผื่อตัวนี้ไม่ไปไม่ไหว up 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 ก่อน up ให้ถึงเลเวลขั้น 10 จะกว้างก็ได้ โอ้ ตัวเดียวก็ damage แรงแล้ว auto เลยโคตรกากไฮเปอร์จะรอดไหมเนี่ย ปิ้ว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 โคตรแรงขอไปอภัยขอไปรับเราเป็นตัวเดียว มี20,000แล้วตอนนี้อัปเกรดไปเลยแหมโคตรกว้าง damage โคตรแรงทำไมมันแรงมากเกินไป โอ้โห ปิ้ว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 โอ้โหปิ้ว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 โคตรแรง โอ้ ตอนนี้คือ damage แรงมาก อันนี้ก็ เดี๋ยวเราต้องขายให้ตัวตัวหนึ่งก่อน โอ้โหยิงโคตรรัวอย่างมหาเทพ แทบไม่ได้ทำอะไรเลยตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งแทบไม่ได้ทำอะไร ดูดิ เฮ้ย เริ่มไม่ไหวแล้ว จะไหวไหมเนี่ย เฮ้ย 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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยกแก๊งมาเลย อีกตัวหลุดไปได้แหละ แม็ก ได้เวลาที่คีเปอร์จะได้ ยิงโคตรแรง ฉันต้องวางตัวนั้นก่อน แล้ววงโคตรใหญ่ ปิ้ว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  โอ้ย ลำเสียงโคตรเท่อะ ไม่อัพแล้วตาตก เลือดแค่นี้ก็ไหวแล้ว ขนาดออโต้ด้วย แม่แมวคงไม่ไหวเลยขนาดนั้นเลย ต้องขายตัวหนึ่งแหละ ไฮเปอร์สองตัว อ๋อ ซันต้าก็ไหวอะ หมดเลย damage 10,000 เราเจอตัวโหดแล้ว มาตัวเดียวก็ไม่รอด โอ้โห โคตรแรง แรงโคตรแรง ไอตัว rocket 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 ไอตัวนี้อัปเกรด ไฮเปอร์ลงเอสเลดโคตรสบาย อาจจะต้อง max ก่อนมันจะสบาย เพิ่งเคยเห็นตอนดู max ไม่เห็นมีกราฟิกสวย ตัวธรรมดา สภาพเป็นแบบนี้ นี่ไงตัวโหดมาแล้ว โหดไม่ค่อย ก็ยังถือว่าเป็นไก่กาสกาเขียด เป็นแบบร่างแบบไม่ค่อยโหดมาก ไม่มีอะไรเล่นเลย ตัวเดียวก็พอ มา ใส่มันได้เวลาต่อสู้แล้ว รอคอย ปัง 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 กว้าง โคตรกว้าง มีตอนนี้มีแล้ว ปังมาแล้ว มาแล้ว ปังมาแล้ว โอ้ย ปัง ไฮเปอร์โคตรดีเลย โอ้โห อย่างโหด รอบเดียวก็จะไหว มีอยู่ 800 มารับเพชรฟรีต่อ จากมาเฮดดิ้งพาซ่าไม่ได้ ได้เซตตัวนี้มาหมดอีกไม่กี่ตัว โคตรดี ก็เป็นเสียดายคือไม่น่าขายเลย ตัวที่รอตั้งนาน ต่อคือไฮเปอร์นะโคตรดี